คิดถึงท่านมากค่ะ
เส้นทางสีแดง วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมเราได้เจอกลุ่ม ขอบคุณครับเราจะได้เราได้เจอกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ พักกลางทางด้วยกันนะฮะซึ่งพอทราบว่าพวกเรา มีความตั้งใจที่จะปั่นจักรยานไปให้ถึงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็นำป้ายผ้าผืนนี้เนี่ยไปมอบให้กับท่านนายกทักษิณนะฮะท่านก็ได้ ช่วยกันฝากนะฮะข้อความไปถึงท่านนายกทักษิณนะครับว่าเป็นที่ระลึกนะฮะซึ่ง ก็ได้ทำความ ชื่นใจให้กับพวกเราเป็นอย่างมากที่กิจกรรมของพวกเราเนี่ยก็ได้รับความ สนใจจากพี่น้องนะฮะแม้กระทั่ง แวะ กลางทางเนี่ยก็ยังมีพี่น้องมาสอบถามในกิจกรรมนะครับ
ที่มีกลุ่มมากเลยอย่างเงี้ยสีแดงมีกลุ่มมากเลยแก่ๆเงี้ย
ฮะ
เขาก็ไป
<laughs> ไปทุกที่เลยใช่ไหมฮะ
ป้าไม่ค่อยจะไปเพราะ แต่เพื่อนป้าเขาสุขภาพแข็งแรงไป
ขอให้สนับสนุนกัน
โชคดีนะน้องนะ
ให้กำลังใจกันครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ